นิทานไทย
ฉันเชื่อในตัวเอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านอบอุ่นสตาร์เฮเว่นที่นั่นมีสาวอายุน้อยชื่อเซเลส เธอมีผมยาวสวยที่ตามเธอไปทุกที่ มันเป็นอะไรที่วิเศษ มันทำให้เธอมีพลังวิเศษ ตอนเด็ก เธอไม่รู้จักวิธีควบคุมมัน
ช่วยด้วย ฮะ โอ้ ช่วยเธอด้วย โอ้ โอ้ว้าว เธอช่วยฉันไว้ แต่เธอบาดเจ็บ ถ้าฉันคุมพลังพวกนี้ได้เก่งกว่านี้ก็คงจะดี นี่ เอานี่ไปสิ เพชรบนหวีนี้เนี่ยมันมีพลังวิเศษที่สุดของท้องทะเลเลยนะ มันจะช่วยให้เธอคุมพลังได้ โอ้แต่เธอมีพลังในการควบคุมพลังของเธออยู่แล้ว เชื่อในตัวเองนะจ๊ะ ในพลังของเธอ จักรวาลจะส่งตอบสิ่งที่เธอเชื่อ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยฉัน
ในทุกวันเธอจะใช้ผมในการช่วยผู้คนของ Star Heaven เธอหายตัวได้
<laughs>
รักษาได้
เอาละนะ โอ้
สร้างภาพลวงตาได้
ว้า
ว้าว
วว้าว
และให้พรได้
ฉันอยากจะมีรองเท้าที่ดีกว่านี้
ที่เธอต้องทำก็แค่เปล่งพลัง แล้วผมของเธอก็จะมีประกายเหมือนเพชรบนหวีของเธอ สว่างจ้าเหมือนความปรารถนาใจกว้าง
โอ้ ขอบคุณนะเซเลส
ผู้คนของ Star Heaven รักเธอ เรียกเธอว่า
ผู้เสกแสงดาว
ผู้เสกแสงดาว ยามเย็นแสนสวยวันหนึ่ง มีนกฟีนิกซ์เดินทางเป็นฝูงเข้ามาในหมู่บ้านนี้เพื่อมาพักผ่อน ในนั้นมีฟีนิกซ์หนุ่มตัวหนึ่ง ชื่อว่าเรสที่ไม่เก่งเท่าตัวอื่น การกลายร่างมันง่ายที่สุดเลยนะ
ทำไม่ได้เหรอ
ก็ฉันพยายามอยู่ เรสนั้นโดนล้อที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่เสมอ
เฮ้ย ได้สักทีหนึ่ง เธออาจจะเป็นฟีนิกซ์ก็จริง แต่เธอกระจอกเหมือนปลาทองยังไงก็ไม่รู้ <laughs>
เขาเดินไปอย่างเศร้าสร้อย ไปที่จัตุรัสเมือง ไปเจอเซเลส เขาเห็นเด็กๆรุมล้อมเซเลสอยู่
ขอลาเซเลสอีกครั้งนะ <laughs> ก็ได้
เธอเรียกพลังของเธอมาเพชรเป็นประกาย เวทมนต์ไหลผ่านผม มาที่ปลายผมมีประกายสว่าง เรดมองดูอย่างตกตะลึงตอนที่เธอโบกมือ สร้างภาพลวงตาที่น่าหลงไหลที่สุดทำให้มันเกิดเป็นชีวิตขึ้นมาจริงๆได้
เย้ ฮ่า ทึ่งเพราะว่าผู้เสกดาวของเราเหรอฮะ
เธอทำได้ยังไงกัน
เธอได้รับพรให้มีเวทมนต์ทรงพลังและความจิตใจดีกว้างขวาง
เธอเล่าให้เรดฟังว่า เซเลสมีผมวิเศษ ที่มีคุณภาพแค่ไหน เขาตาเป็นประกายผมวิเศษของเธออาจช่วยให้ฉันเป็นฟีนิกซ์ที่เก่งที่สุดในโลกได้ โอ้ผู้เสกแสงดาว ผมของคุณน่าหลงไหลมาก
<laughs> ขอบคุณเธอมากเลยนะ เธอไม่ได้เป็นคนเมืองนี้นี่ ฉันเซเลส
ผมชื่อเรส ผมเป็นนักเดินทาง ช่วยสอนผมให้มีผมวิเศษแบบคุณได้ไหม
<laughs> คงจะไม่ได้หรอกนะ เวทมนต์จากผมของฉันน่ะมีแค่ฉันเท่านั้นที่ทำได้
โอ้ งั้นผมขอพรแห่งอำนาจ พลังของฟีนิกซ์ เซเลสตกใจที่ได้ยินแบบนั้น
พลังของฟีนิกซ์เหรอ ฉันได้ยินมาว่าพลังของฟีนิกซ์มันแกร่งเกินไปสำหรับทุกคนน่ะ แล้วมันก็อันตรายด้วย
แต่ผมต้องการมัน
ฉันขอโทษทีนะ ฉันให้พรแบบนั้นไม่ได้หรอก
เซเลสเดินจากไปทิ้งเรสเอาไว้ทำให้เขาผิดหวัง เขากลับไปที่โรงแรม ที่ที่คนอื่นๆอยู่แต่เมื่อเขาเข้าไปหาทุกคน เขาก็โกรธมากและยังอับอายเหมือนเดิม ไม่ฉันไปหาทุกคนแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องการเวทมนต์ของเซเลส และเขา ก็กลายร่างบินไปหาเซเลสเงียบๆเขาเจอบ้านของเธอ และไปเกาะที่หน้าต่าง เธอยังหลับอยู่ เรสทนอยากได้เวทมนต์ไม่ไหว เขาจึงมองหาหวีวิเศษของเธอ ถ้าเอาผมของเธอไปไม่ได้ก็เอาหวีไปแทนแล้วกัน เขาขโมยหวีแล้วหายไปกลางคืน เขาไปเกาะอยู่ที่กิ่งไม้แล้วก็กลายร่าง ขอลองหน่อยนะ ไม่ได้ผล หวีนี้เป็นของเซเลสมานาน และดึงพลังของเซเลสเอาไว้ แต่พลังของหวีนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีจิตบริสุทธิ์ของเซเลส ไม่ได้ผลเหรอ ได้ผลหน่อยสิไม่นะแตกแล้ว ฮะ ฉันทำได้เขาบินกลับไปที่โรงแรม ไปแสดงพลังใหม่ให้ทุกคนดู ทุกคนตกตะลึงมาก ฮะได้ยังไง
มีอะไรแปลกๆแน่ๆ
ฮะพลังของฉันเองล้วนๆและพวกนายจะไม่มีทางล้อฉันได้อีก เรดทึ่งมาก เขาไม่เคยคิดถึงผลที่จะตามมา จากที่เขาทำให้หวีวิเศษแตก วันถัดไปทั้งฝูงออกจากเมืองตอนที่เซเลสตื่น
โอ้ อากาศดีจริงๆเลย พระอาทิตย์ก็สวย ดอกไม้ก็สวย หวีก็สวยอะ <gasps> ไหนหวีของฉันอะ
เธอรู้สึกเศร้ามากถ้าไม่มีหวีเธอจะคุมพลังได้ยังไง
ฉันเอาวางไว้ตรงนี้นี่ ฉันทำหล่นเหรอ โอ้ไม่นะ
เธอตามหาไปเรื่อยๆก็เลยได้ยินเสียงคนคุยกัน นกพวกนั้นตัวใหญ่นะ
นั่นมันฟีนิกซ์นี่นา น่าจะกลายเป็นคนแล้วก็คงจะมาอยู่ที่นี่แน่ๆ ฟีนิกซ์เหรอ
ฉันอยากจะมีพลัง พลังของฟีนิกซ์
โอ้ไม่นะหรือเขาขโมยมันไป
เซเลสมั่นใจว่าเรสคือฟีนิกซ์ที่มาขโมยหวีของเธอไป เธอมองไปที่นกที่หายไปเธอเลยมุ่งมั่นเธอออกเดินทาง เพื่อทวงของที่โดนขโมยไปกลับมา
แต่ฉันจะเจอเขาได้ยังไงอะ ถ้าฉันหายตัวได้ก็ดีสิแต่ว่าฉันไม่มีหวี ฉันไม่กล้าใช้พลังเลย
การตามหาเรสไม่ยากขนาดนั้น เพราะว่าการใช้พลังจากหวีของเขา ทำให้เกิดผลที่แปลกๆ
นี่มันอะไรอะ โอ้กระต่ายน้อย
เซเลสเห็นกระต่าย ก็รู้ตัวว่าเธอสามารถคุยกับสัตว์ได้นี่
แต่ว่าการคุยกับสัตว์เนี่ยฉันต้องใช้พลังยังไงล่ะ โอ้ ฉันทำได้ ฮะ เธอทำอะไรกับหูของฉัน โอ้ไม่นะขอโทษจริงๆเธอเห็นฟีนิกซ์ผ่านไปบ้างไหม เห็นบ้างหรือเปล่าอะ อ๋อใช่เห็นสิ เขาน่ะทำให้ เกิดหายนะ เธอช่วยแก้หูให้ฉันได้ไหม ฉันจะลองดูนะ โอ้ ไม่ โอ้ย ขอบคุณนะกระต่ายน้อยฉันจะต้องแก้ไขมันก่อน ใครจะรู้ว่าจะเกิดโกลาหลอะไรอีก โอ้ให้ตายสิ
ระหว่างนั้นเรสก็ใช้พลังของหวีไปเรื่อยๆยิ่งทำให้มันแตกมากขึ้นเรื่อยๆวู้ฮู้ทุกคน ทุกคนดูฉันสิ อ๋อ แย่ เรสดีใจมากที่มีพลังใหม่ เมื่อหวีแตกขึ้นเรื่อยๆพลังก็เริ่มเสื่อมถอย ว้าวว้าวว้าวฮะฮะ ฮะ ร่างของเขากลายเป็นหิน เขาเริ่มสูญเสียร่างของฟีนิกซ์ ทำไมฉันแปลงร่างกลับไม่ได้ล่ะ โอ้ ไม่เอาน่า ความโกลาหลนี้ ทำให้เซเลสตามเข้าทัน
เอ้ย ตอนฉันจับไก่งวงตัวสีส้มบ้าๆนั้นได้แล้วก็ ฉันก็จะ ฮะ เรส เรส
ฮะโอ้ไม่นะ
อย่าหนีไปนะ เอาหวีของฉันคืนมา
หวีอะไร ฉันไม่ได้ขโมยหวีนะ
เรส ฉันเห็นตรงนี้เลยนะ คืนมันมานะ
แต่เรส ด้วยความกลัวที่จะเสียพลัง เขาจึงไม่ยอมคืนกลับไป ไม่ฉันโดนทุกคนล้อเพราะฉันใช้พลังเหมือนฟีนิกซ์ตัวอื่นไม่ได้
โอ้เรส
ฉันคืนไม่ได้หรอกฉันจะทำลายมันพลังจะเป็นของฉัน ได้แล้ว
ได้แล้ว
ทุกคนฉันกลับมาแล้ว
เรส นายโอเคนะ
ได้สิเพิ่งจะ เรสตกลงพื้นเขากลายเป็นมนุษย์และกลับไปเป็นนกไม่ได้อีก พลังของหวีก็หมดไป ฮะเรส ช่วยทุกคนช่วยด้วย เซเลสมองดูอย่างหวาดกลัวเวทมนต์รอบตัวเขาทำให้เขากลายเป็นหินอย่างช้าๆต่อหน้าต่อตา เซเลสฉันขอโทษฉันแค่อยากจะเก่งเหมือนคนอื่น เขาโยนหวีให้เธอแต่มันถูกทำลายไปแล้ว
จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี เธอจะต้องเชื่อในตัวเอง ในพลังของตัวเอง
โอ้ไม่นะ เขาจะเป็นยังไงล่ะ
มีอะไรที่เราจะทำได้บ้างไหม
เซเลสหลับตา ตั้งสมาธิเธอเรียกความกล้าออกมา เรียกพลังที่แท้จริงออกมา
ฉันทำได้ ฉันทำได้
ผู้เสกแสงดาว
ผู้เสกแสงดาว ฉันเก่งกาจ ฉันมั่นใจ
ฉันขอโทษ ฉันแค่อยากจะมีพลัง
ความใจดีคือหลักการของฉัน ขอบคุณนะเซเลส ความเห็นใจคือพลังของฉัน ฉันเชื่อในตัวเอง เฮ้ยยะ
เธอใช้พลังจากใจ ไม่จำเป็นต้องใช้หวี แล้วส่งไปที่เรส เวทมนต์นั้นเต็มไปด้วยความรัก และมันก็แก้คำสาปของหวีได้ เรสกลับมาเป็นตัวเองแล้ว เรส
เราขอโทษที่ทำให้นายเสียใจ เราก็รักนายแบบนี้แหละ
เรสรู้ตัวว่าเขาทำตัวแย่แค่ไหน ก็เลยขอโทษที่ทำผิด ขอโทษนะเซเลส ฉันไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้เลย
เธอเข้าใจผลของการกระทำของเธอแล้วล่ะนะเรส ฉันยกโทษให้
ฉันอยากจะมีพลังเหมือนฟีนิกซ์จริงๆ
ก็เอาจริงๆแล้วฉันก็อาจจะช่วยเธอได้นะ
หวีถูกซ่อมด้วยพลังของเธอ เธอหยิบหวีขึ้นมา และดึงผมวิเศษของเธอออกมาเส้นหนึ่ง
ขอให้พลังของผมกับอัญมณีนี้ผสมกัน ให้เธอได้เป็นฟีนิกซ์พลังสูง นี่ไง
ตอนนั้น เรสรู้สึกถึงพลังในตัว มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เขามีพลังจริงๆแล้ว
มันเป็นแหล่งพลังของเธอเลยนะ แต่จำเอาไว้นะ ว่าความเก่งน่ะมาจากความเข้าใจแล้วก็ความรัก
ขอบคุณนะ ฉันจะใช้มันอย่างฉลาดเลย เรสบินจากไป พอใจกับพลัง เพื่อนของเขาก็ดีใจกับเขาด้วย เซเลสสามารถแก้ไขสถานการณ์ร้ายจากการแตกของหวี ตอนที่เธอกลับบ้าน ทุกคนมารวมตัวรอบๆด้วยความเป็นห่วง เธอก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง
ทำไมไม่บอกเราล่ะ เราจะได้ช่วย ต่อไปบอกเราก่อนที่จะไปไหนนะ เราเป็นห่วงเธอ ขอบคุณนะทุกคน
เซเลสเติบโตจากประสบการณ์นี้ เธอต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ความรักและความใจดีเป็นพลังเดียวที่แข็งแกร่งพอจะเอาชนะทุกอย่างได้